Thai Hook for YouTube Video คุณเคยเห็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเย็นยะเยือกไหม รอยยิ้มสุดท้ายของแม่ที่ซ่อนความลับ ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งคุณได้เห็นสิ่งที่อยู่ในเงามืด เสียงกระซิบเย็นจนผิวหนังลุกสู้ และความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด คุณจะกล้าอยู่ต่อหรือจะวิ่งหนีไป รอยยิ้มสุดท้ายของแม่ แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านหน้าต่างห้องเก่า ฝุ่นล่องลอยในอากาศเหมือนเต้นรำช้าๆ แม่ของฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้โบราณ ใบหน้าของแม่ดูเหนื่อยล้าและซีดเซียว แต่สายตาของแม่ยังคงอบอุ่นเหมือนเคย ฉันก้าวเข้ามาในห้อง กลิ่นยาและไม้เก่ากระจายทั่ว มือของแม่สั่นเล็กน้อยขณะยกขึ้นมา ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกดลงอย่างแรง ทุกเสียงรอบตัวดูเงียบลงเหลือเพียงลมหายใจของแม่ แม่ยิ้มให้ฉัน รอยยิ้มอ่อนโยนแต่แฝงความเศร้า เหมือนแม่พยายามจะสื่ออะไรบางอย่าง ฉันก้มลงใกล้แม่ กลิ่นโลหิตจางๆทำให้ฉันสะดุ้ง จู่ๆแสงในห้องก็มืดลง หน้าต่างสั่นไหวราวกับพายุใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกถึงความเย็นแปลกปลอมบนผิวหนัง แม่ยังคงยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเริ่มบิดเบี้ยว และดวงตาเงยขึ้นจ้องตรงมาที่ฉัน ฉันอยากก้าวถอย แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น เสียงลมหายใจของแม่กลายเป็นเสียงกระซิบเย็นยะเยือก ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน เหมือนเวลาหยุดลงและโลกนี้เป็นเพียงเงา ฉันเห็นอะไรบางอย่างข้างหลังแม่ เงามืดที่ไม่มีรูปร่างชัดเจน มันคล้ายยิ้มแต่ก็เต็มไปด้วยความโกรธ แม่หันมาที่ฉันอีกครั้ง รอยยิ้มสุดท้ายของแม่เหมือนเป็นคำเตือน ฉันไม่กล้าหายใจแรง ทุกลมหายใจเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด มือของแม่ยังคงยกขึ้น นิ้วบางเบาเหมือนกำลังชี้มาที่ฉัน แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเธอจริงๆ แค่เงามืดนั้นที่สะท้อนในกระจกเก่าบนผนัง ฉันถอยหลังไม่ออก เท้าก้าวลงบนพื้นไม้ที่ร้องครวญคราง เสียงเหมือนใครกำลังเดินตามฉันอยู่ แต่เมื่อฉันหันไปก็ไม่มีใคร เพียงแค่ฝุ่นลอยในแสงแดดยามบ่าย แม่ยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นความเย็นยะเยือก ฉันอยากร้องออกมาแต่ลิ้นเหมือนแข็งทื่อ อากาศในห้องหนาแน่นราวกับทุกโมเลกุลกำลังจ้องมาที่ฉัน ความตึงเครียดนั้นทำให้หัวใจเต้นแรงผิดปกติ และความมืดเริ่มก่อตัวในมุมห้อง ฉันพยายามเรียกชื่อแม่ เสียงฉันแผ่วเบาและแตกเป็นชิ้น แม่เงยหน้ามองฉัน ดวงตาของเธอกลายเป็นสีดำสนิท เหมือนน้ำลึกที่ไม่มีวันที่จะมีแสงสว่างส่องถึง ฉันพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่ขาพร่ามัวและเกือบล้มลง กลิ่นโลหิตแผ่เข้ามาในจมูกฉันอย่างแรง ฉันรู้ว่ามันไม่ได้มาจากแม่ แต่จากที่ไหนสักแห่งในห้องนี้ ความกลัวกัดกินฉันจนแทบหายใจไม่ออก จู่ๆแสงแดดที่ลอดเข้ามาเปลี่ยนเป็นแสงสีแดง เหมือนห้องทั้งหมดกำลังถูกไฟไหม้ช้าๆ เงามืดเคลื่อนตัวรอบแม่ ฉันเห็นมือของเงามืดยืดออก มันคล้ายต้องการจะสัมผัสฉัน แต่ฉันก็ตกใจจนยกมือขึ้นป้องกันตัว แม่ยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจฉันเจ็บปวด ราวกับเธออยู่ระหว่างโลกของชีวิตกับความตาย และฉันกำลังถูกดึงเข้ามาในโลกนั้นพร้อมกับเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆ แต่ทุกตัวอักษรเหมือนกำลังเจาะเข้าไปในสมองฉัน อย่าหนี อยู่กับฉัน ฉันพยายามขยับปากจะพูดแต่เสียงไม่ออก ความมืดและความเงียบคืบคลานเข้ามา ลมหายใจของแม่กลายเป็นความหนาวเยือกที่สัมผัสผิวฉัน ฉันเห็นเงาเล็กๆอยู่บนพื้น เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ถูกบีบอัดจนแบนราบ มันค่อยๆคลานไปยังฉัน ขาที่สั่นเทาควบคุมไม่ได้ ฉันอยากจะวิ่งแต่เท้าส่งเสียงกระแทกพื้นดังราวกับทุกย่างก้าวถูกจับตามอง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นรอบห้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของแม่ มันผสมระหว่างเสียงเด็กและผู้ใหญ่ ฉันรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น หัวใจฉันเต้นแรงจนเกือบจะระเบิด และฉันเห็นแม่ยกมือขึ้นสูง รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอยังคงยืนยันความสงบ แต่ในความสงบกลับมีความโหดร้ายซ่อนอยู่ ฉันมองไปที่มือของแม่ นิ้วของเธอเริ่มยืดออกผิดรูป เหมือนยางยืด แสงสีแดงสะท้อนกับเงามืดบนผนัง และฉันเห็นเงาที่คล้ายคนถูกฉีกออกจากร่าง มันหายไปในอากาศทันที แต่กลิ่นคาวเลือดยังคงอยู่ ฉันหันกลับไปมองแม่อีกครั้ง ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ตาแดงก่ำราวกับไฟ ฟันปรากฏเต็มปาก แต่รอยยิ้มยังคงเหมือนเดิม ความแตกต่างนี้ทำให้ฉันตัวแข็ง เหมือนสมองสั่งให้หนีแต่ร่างกายไม่ฟัง ฉันพยายามหลับตา แต่เสียงกระซิบยังคงตามฉัน อยู่กับฉันตลอดไป ฉันสะดุ้งสุดตัว ลมเย็นพัดผ่านผมและหลัง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งหมดหยุดหมุน แม่ยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มสุดท้าย แต่คราวนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มของความรัก มันเป็นรอยยิ้มของความโศกเศร้าและความโกรธ ดวงตาของเธอมองตรงมาที่ฉัน และฉันรู้ว่าฉันกำลังตกอยู่ในความจริงที่ไม่มีทางหลุดพ้น ฉันเห็นเงามืดพุ่งตรงเข้าหาฉัน ใจฉันแทบหยุดเต้น ความเย็นแผ่เข้ามาเหมือนน้ำแข็งไหลในเส้นเลือด มือของแม่ยืดออกมาข้างหน้าฉัน และฉันรู้ทันทีว่าความตายไม่ได้อยู่ไกล ฉันหลับตาแน่น พยายามกลั้นลมหายใจ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เพียงเสียงลมหายใจของแม่ที่ยังแผ่วเบา และเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือก อยู่ดีอยู่ดีความเย็นค่อยๆลดลง แสงแดดเริ่มลอดเข้ามาในห้องอีกครั้ง เงามืดและเสียงกระซิบค่อยๆเลือนหายไป รอยยิ้มของแม่ยังคงปรากฏ แต่ครั้งนี้มันกลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ฉันลืมตา เห็นแม่พยักหน้าราวกับให้กำลังใจ สายตาของแม่อบอุ่นและสงบ เหมือนบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว โลกมืดมนและความหวาดกลัวค่อยๆหายไป ความสงบเข้ามาแทนที่ ฉันก้าวเข้าใกล้แม่ มือของเธอเย็นแต่เต็มไปด้วยความรัก รอยยิ้มสุดท้ายของแม่ค่อยๆจางหายไป เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องผ่านหมอกบาง และฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าแต่ไม่ใช่ความว้าเหว เป็นความสงบที่แผ่ซ่านทั่วหัวใจ ฉันนั่งลงข้างเก้าอี้ของแม่ ห้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฝุ่นล่องลอยเงาสะท้อนบนผนัง แต่ไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเงามืด มีเพียงความทรงจำและความรักของแม่ รอยยิ้มสุดท้ายของแม่สอนฉันให้กล้าหาญ แม้ในวันที่มืดมนที่สุด ฉันยิ้มตอบแม่เบาๆ ใจฉันเต็มไปด้วยความสงบ และฉันรู้ว่าแม่ไม่เคยจากไปจริงๆ เธออยู่ในรอยยิ้ม และในทุกลมหายใจของฉัน แสงแดดสาดเข้ามาเต็มห้อง อบอุ่นและสงบ ฉันลุกขึ้น และเดินออกจากห้องนั้นด้วยหัวใจเบา พร้อมกับรอยยิ้มของแม่ติดอยู่ในใจตลอดไป ขีดขีดขีด